สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านพี่น้องชาวไทยทุกๆคน ที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับทุกๆประเทศเลยสวัสดีพี่น้องชาวลาวนะครับสวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชาด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกณที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ ทางร้านแสนเจริญแทรกเตอร์มีรถแทรกเตอร์ ราคา สองหมื่นห้าพัน มานำเสนอพี่น้องนะครับให้พี่น้องเอาไปใช้งานนะครับก่อนจะชมรถ แทรกเตอร์เดี๋ยวเรามาชมอุปกรณ์หน่อยนะครับอุปกรณ์ของร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นี่มีโรตารี่เมตรหกสิบเมตรหกสิบสาม สองเมตรสองเมตรยี่นะครับเมตรแปดสิบสามนะครับมีทุกรุ่นนะครับยกเว้นตัวตัวเล็กนะครับที่ไม่มีพี่น้องท่านไหนที่หาอยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ มาแล้วครับรถ แทรกเตอร์ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับเป็นรถคูโบต้านะครับสองสูบนะครับเป็นรถคูโบต้าสองสูบ ไม่มีอุปกรณ์นะครับพี่น้องไม่มีอุปกรณ์มีแค่ตัวรถนะครับราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็น่าจะเป็นอยู่อ่ารถ น่าจะ ไม่สิบห้าก็สิบแปดแรง นะครับ จุดที่ต้องแก้ไขนะครับก็จะมีต้องได้เปลี่ยนหัวเผานะครับเพราะว่าหัวเผา หัวเผามันมันมันน่าจะขาดนะครับหัวเผาขาดแล้วก็ยางล้อหน้านะครับยางนอกนะครับล้อหน้านี่น่าจะ ต้องได้เปลี่ยนนะครับ ส่วนระบบเกียร์นี่ทำงานปกตินะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังทำงานปกตินะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทผมส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลมีปั่น พี ที โอ ได้ด้วยนะครับพี่น้องอยากได้โรตารี่เพิ่มก็เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับโรตารี่เมตรเมตรห้าสิบ นะครับเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผานไม่มีนะครับ นะครับราคา สองหมื่นห้าพัน บาทเฉพาะตัวรถนะครับ พี่น้องอยากได้อุปกรณ์ เพิ่ม นะครับจะมีเฉพาะ โรตารี่นะครับที่จะได้นะครับถ้าเกิดว่าจะเอาเพิ่มก็เพิ่มอยู่ หมื่นห้าพัน นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ยกหางดูนะครับว่าหางมันขึ้นยกขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวให้คนเหยียบ ยางรั่วนะครับยางนอกมันหมดอายุ นะครับ ก็ ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลนะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับยางหน้ามันหมดสภาพแล้วนะครับฝั่งนี้นะครับ ต้องได้เปลี่ยนยางหน้านะครับก็คือผมขายตามสภาพนี้ส่วนยางหลังนี่สวยนะครับยางหลังนี่สวยเลย นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับรถรถพร้อมใช้งานนะครับ โดยทั่วไปคือพร้อมใช้งานจุดที่ต้องแก้ไขก็มีหัวเผาแล้วก็แล้วก็ยางหน้านะครับ ส่วนอย่างอื่นนี่พร้อมใช้งานเลยนะครับยางยางหลังก็สวย นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ราคา นะครับเผื่อพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทเองนะครับราคาไม่แพงนะครับ ส่วนรถ อีแตนนะครับเดี๋ยวผมพามาดูรถอีแตนหน่อยเดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะรีวิวรถอีแตนคันนี้ให้ดูนะครับ เป็นรถอีแตนดำนะครับดำดำหกล้อเล็กนะครับมีเล่มทะเบียนด้วยเครื่องคูโบต้าสิบสี่นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบพัทนะครับสตาร์ทกุญแจนะครับสตาร์ทกุญแจดำด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวให้ราคาแสนกว่าบาทไม่แพงนะครับส่วนอีแตนคันนี้นะครับกำลังเก็บงานขึ้นสีนะครับเป็นอีแตนของ เอฟ ซี ศรีสะเกษนะครับก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ ผมจะรีวิว การทำการลงสีให้อีกทีหนึ่งนะครับส่วนคันนี้ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นอีแตนซิ่งนะครับอีแตนซิ่ง ทรงทรงใหญ่อยู่นะครับทรงใหญ่นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อีแตนดำ สองคันนี้ก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าคันใหญ่สีน้ำเงินนี่ จะมี เอฟ ซี เขามาจับจองไว้แล้วนะครับ ก็จะเหลืออยู่คันนี้นะครับ นะครับ จะเหลืออยู่คันนี้คัน อีแตนหกล้อดำเครื่อง เครื่องไมตี้นะครับ ส่วนรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวยังอยู่นะครับรถเกี่ยว สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถเกี่ยวนะครับอุปกรณ์โรตารี่นะครับ หนึ่งหกสาม หนึ่งหกศูนย์ ของโชคโชคชัยนะครับผานขุดมัน นะครับ เมตรหกสิบสองเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบ นะครับ สองเมตรสองเมตรยี่สิบนะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้สองเมตรตัวนี้สองเมตรยี่สิบ นะครับ เมตรหกสิบสามนะครับเมตรหกสิบสามนี่ผมกำลังทยอยเก็บงาน เมตรแปดสิบนะครับผมกำลังเก็บงานทำฝาบนฝาหลังใหม่นะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับ พี่น้องที่หาอุปกรณ์อยู่ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับโรตารี่นะครับ ผานพวนก็มีนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองสำหรับโรตารี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับรถแทรกเตอร์รถอีแตนรถเกี่ยวข้าวนะครับอุปกรณ์ ต่อพ่วงรถแทรกเตอร์นะครับที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับรถ สามสิบหกคันนี้กำลังเก็บงานนะครับตอนนี้ติดจองอยู่นะครับส่วนคันนี้ก็จะไปส่ง จะไปคืนนี้นะครับจะไปถึงอุดร จะไปถึงอุดรในวันพรุ่งนี้ นะครับก็จะเหลืออยู่คันนี้นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับพี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็แสนเจริญแทรกเตอร์เขากราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามนะครับพี่น้องท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยพี่น้องท่านไหนที่กดติดตามแล้วอย่าลืมไปกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแสนเจริญแทรกเตอร์เขากราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ